ล่าสุดลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้าออกมาโพสต์กลางดึกครับบอกว่าลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้ารีดน้ำหนักถึงตีสองคืนวันเสาร์ก่อนที่จะชั่งวันอาทิตย์และขึ้นชกวันจันทร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ที่ญี่ปุ่นครับเวลาก็เร็วกว่าไทยประมาณสักสองชั่วโมงในศึก RWS ที่ไปจัดที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับตีสองยังลดน้ำหนักอยู่เลยก่อนมาบอกชกหนึ่งร้อยสี่สิบมาถึงบอกชกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดผมไม่ไหวแล้วครับนี่คือสิ่งที่ลำน้ำมูลนะครับออกมาโพสต์หน้า Facebook ของตัวเองแล้วก็เช็คอินที่โยโกฮามะประเทศญี่ปุ่นนะครับก็โอ้โหน่าเห็นใจครับถ้าบอกแบบนี้แต่จริงๆแล้วนะครับข่าวข่าวนี้ก็มีขึ้นมาก่อนบอกว่าลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้าออกมายอมรับตื่นเต้นก่อนมาชกที่ญี่ปุ่นกับคู่ปรับเก่าที่เคยชนะมาอย่างเรนตะวอวันชัยครับร่วมในศึก RWS Japan ลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้านะครับก็ออกมาพูดคุยแล้วครับออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเฮ้ยตื่นเต้นนะที่จะออกไปชกอีกครั้งเรื่องน้ำหนักนะครับก่อนที่จะไปเนี่ยสักประมาณวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ลำน้ำมูลเล็กน้ำหนักเกินอยู่ประมาณหกกิโลกรัมครับก็ต้องบอกว่ากังวลเล็กน้อยแหละเพราะประเทศญี่ปุ่นนั้นอากาศหนาวในกติกาครั้งนี้นะครับเขาบอกไว้ก่อนหน้านั้นบอกว่าจะชกสามยกน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์อันนี้คือก่อนที่เขาออกมาโพสต์นะครับว่าชกหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคือก่อนหน้านั้นน่ะก็บอกกับผู้สื่อข่าวอยู่ว่าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับเขาบอกว่าผมเคยชนะมาแล้วครั้งหนึ่งไฟต์นี้ผมเตรียมตัวมาหนึ่งเดือนครับผมเคยไปชกที่ญี่ปุ่นมาแล้วหนึ่งครั้งแต่ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมน้ำหนักตอนนี้เกินอยู่หกกิโลกรัมครับรู้สึกกังวลเพราะบ้านเขาอากาศเย็นมากสำหรับการแข่งขันนัดนี้เป็นการพบกันในกติกามวยไทยกำหนดสามยกพิกัดแคชเวทหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ส่วนกำหนดการเดินทางของคณะลำน้ำมูลเล็กนะครับจะออกเดินทางจากประเทศไทยในวันที่แปดกุมภาพันธ์ซึ่งก็บินไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วันที่สิบลำน้ำมูลเล็กก็โพสต์ตัดพ้อนะครับบอกว่าทำน้ำหนักไม่ไหวแล้วอาจจะมีวงในหรือเปล่าบอกให้ลำน้ำมูลเล็กทำสักหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับพอไปถึงก็เปลี่ยนใหม่เป็นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะซึ่งจริงๆคู่นี้ตอนตกลงกันเหมือนจะตกลงกันที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดที่ออกมาจากผู้สื่อข่าวแต่ก่อนจะไปจริงๆเขาอาจจะแบบล่อให้ดีใจหรือเปล่านะครับบอกว่าเอองั้นเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบก็ได้จะทำน้ำหนักมันลำบากนะครับพอไปถึงก็มาเปลี่ยนใหม่อีกเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะจริงๆแบบนี้ก็เห็นบ่อยนะผมบอกเลยว่าเจอบ่อยมากๆครับเรื่องของการปรับเปลี่ยนน้ำหนักเวลาไปชกต่างประเทศเนาะอาจจะเป็นที่ไม่รู้ว่าใครสื่อสารผิดใครสื่อสารถูกทางเราเข้าใจผิดเองหรือว่าเขาตั้งใจนะครับแต่ผมมองว่ามันบ่อยเกินนะบางทีอาจจะ เป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่าหรือว่าเราเข้าใจผิดเองครับตรงนี้ก็ไม่รู้แน่แต่ถ้าลำน้ำมูลถึงขั้นโพสต์ตัดพ้อแบบนี้ครับกับน้ำหนักที่ลดไม่ลงก็ถือว่าลำบากแล้วครับเตรียมตัวหน้าตอบแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักได้เลยครับหรือเผลอๆเนี่ยอาจจะทำน้ำหนักไม่ได้แต่ถ้าเป็นการโกหกกลั่นแกล้งกันจริงๆนะครับการทำน้ำหนักไม่ได้ก็โอเคนะครับผมว่าเผลอๆก็ไม่ต้องทำไปเลยก็ได้เอาเท่าที่ทำได้นะครับทำได้เท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นและทีนี้ก็อยู่ที่คู่ต่อสู้แล้วครับว่าจะชกหรือไม่ชกเท่านั้นเองเพราะผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าแฟนหมัดมวยชาวไทยก็คงไม่ได้สนใจความคิดเห็นของฝั่งญี่ปุ่นแล้วครับเว้นแต่ว่าจะมีข้อมูลออกมาชี้แจงจริงๆว่าน้ำหนักที่ตกลงกันไว้จริงๆเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ยังไงก็ต้องรอติดตามแล้วครับลำน้ำมูลเล็กรีดน้ำหนักถึงตีสองคืนวันเสาร์ก่อนชั่งวันอาทิตย์และขึ้นชกวันจันทร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์นี้ไหวไม่ไหวเดี๋ยวต้องรอดูครับ แต่ลำน้ำมูลบอกผมไม่ไหวแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปข่าวสารวงการมวยที่นำมาฝากกันครับพูดคุยกันแฟนมวยมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ